G-View Advice ASRock King ไอ ที Network
คลิปเทค
สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ OverclockZone นะฮะ วันนี้อิงมากับ SSD แบบเออแนวแปลกนิดนึงนะฮะ ปกติ SSD ทั่วไปเขาจะเป็น SATA ใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นได้ทั้ง SATA ด้วยนะครับ SATA หก กิกะบิต ก็มาตรฐาน SATA สาม นะครับ แล้วก็มี USB สามจุดหนึ่ง Type C มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้งานมันเป็น internal drive หรือว่า external drive ก็ได้นะครับสำหรับที่อยู่กับอิงรุ่นนี้ก็จะเป็น Apacer นะฮะ เอ เอส เจ็ดสองศูนย์ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะไบต์นะครับ ที่เขาเรียกมาว่า the world's first dual interface SSD นะครับ หรือว่า SSD ที่มี interface สองแบบตัวแรกของโลกนั่นเองนะครับ จะพิเศษยังไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฮะ หน้าตาของตัวกล่องนะฮะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เขาแปะมาให้เราเฉยๆนะครับ ตัวกล่องนี้เน้นธีมพรีเมียมนะฮะ สีทองหมดเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ Dual Interface SSD ทุกอย่างปั๊มนูนขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อความสวยงาม interface ของเขาอย่างที่บอกนะครับ SATA หก กิกะบิต แล้วก็ USB สามจุดหนึ่ง Type C ตัวขนาดอยู่ตรงนี้นะครับ มีรูปให้เห็นด้วยว่าหน้าตาตัวมันเป็นยังไง ก็ Form Factor สองจุดห้า ทั่วๆไป ด้านหลังนะครับก็จะมีบอกมาว่าสามารถใช้งานได้รองรับอะไรได้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันอยู่ดีนะครับ เราสนใจของข้างในดีกว่า แกะออกมา อย่างแรกเลยนะครับ แพ็กเกจจะเป็นตามนี้ หยิบตัว SSD ออกไปก่อน ในถุงนี้นะครับ ถุงที่เขียนว่า Apacer เนี่ย ก็จะมีสาย USB มาให้นะครับ ซึ่ง USB จะเป็น USB Type C นะครับ อันที่เชื่อมต่อเข้ากับตัว SSD แต่ว่าเมื่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็จะเป็นสาย Type A เอส เอส หรือว่า Super Speed ธรรมดานะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะไปซื้อ ถ้าคุณมีเป็น Type C จริงๆเนาะ คุณก็เอาไปซื้อสายที่เป็น Type C to Type C ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ถ้าเป็น Type A ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเมนบอร์ดคุณมันจะรองรับ Type A ที่ speed เท่าไหร่นะครับ แต่ตัวที่เราจะใช้ก็จะเป็น เอ็ม เอส ไอ Gaming เอ็ม เจ็ด เดี๋ยวให้ดูต่อไปนะครับ ก็แรงพอตัวอยู่ มาดูที่ตัว SSD กันเลย มาดูหน้าตาตัว SSD เลยดีกว่านะครับ Form Factor ก็ สองจุดห้า ตามมาตรฐานนะครับ สีนี่ก็เรียกไงดี Champagne Gold แล้วกันนะครับ อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็ให้ feeling ประมาณนั้นแหละ ตัวดีไซน์นะครับก็จะมีแบบลายเส้นสวยงามเนี่ยลองดูตามเงาสะท้อนนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็ไม่เรียบเกินไปนะครับ texture จะเป็นโลหะนะครับอันนี้ มีโลโก้ Apacer เขียนอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นโลหะเช่นกันนะครับ Apacer Serial เอ ที เอ แล้วก็เป็นพวก Serial Number อะไรอย่างงี้นะครับ ตรงนี้ สองจุดห้า Solid State Drive ด้วยความที่เขาเป็น SATA ด้วย แล้วก็เป็น USB ด้วยนะครับ พอร์ต SATA ของเขาเนี่ยก็จะมียางปิดมาให้นะครับ ถึงก็เป็นพอร์ต SATA ตามมาตรฐานที่ใช้กับเสียบกับเมนบอร์ดทั่วไปนั่นแหละฮะ แต่ว่ามียางมาให้ก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถใช้งานแบบพกพาได้ด้วย ไม่คงไม่อยากให้มีฝุ่นเข้าหรือว่าสมมุติคุณใส่กระเป๋ากางเกงนะ และทีนี้มีกุญแจอยู่นะครับ แล้วกุญแจมันเข้าไปแทรกตามช่องนี้นะฮะ แล้วมันงัดไอ้นี่หักขึ้นมา ก็จะเป็นปัญหาใหญ่นะครับ เผลอๆเคไม่ได้ด้วยนะฮะ ก็เป็นข้อดีแล้วนะครับที่ให้เจ้านี้ปิดมา ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่บอก USB สามจุดหนึ่ง Type C เนี่ย มันก็จะเป็นเฉพาะที่อยู่กับตัว SSD นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Type A อย่างที่เห็นนะครับ เวลาใช้งานก็สามารถเสียบตรงนี้ แล้วก็เอาไปใช้กับคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยนะครับ ที่เป็นหัว USB ทั่วๆไปนี่นะ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องลง driver แต่อย่างใด Detect เหมือนที่กับใช้งาน SATA เลยอะไรฮะนี่เลยนะครับ การเชื่อมต่อเราก็เสียบอยู่กับ USB Type C ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เข้าตรงด้านล่างเป็น USB Type A ครับ นี่เลยนะครับ โปรแกรมแรกที่เราจะ test ก็คือ Atto Disk Benchmark นะฮะ โดยที่นี่เลยนะครับ ตั้งไว้ที่ Drive D อยู่นะครับ เดี๋ยวรอดู speed กันว่าจะทำได้เท่าไหร่ตัวนี้ interface ที่เราเชื่อมต่อก็จะเป็น interface USB สามจุดหนึ่ง Type A นะครับ Gen สอง กับบอร์ด เอ็ม เอส ไอ Gaming เอ็ม เจ็ด อย่างที่เราได้ดูไปเมื่อกี้ครับอันนี้ก็จะเป็น benchmark ของ Atto นะฮะ ซึ่ง total length สองร้อยสิบหก เมกนะครับ ตัว Drive D เนี่ย หรือว่า Apacer ของเราจะไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ข้างในเลยนะครับ อันนี้ขอแจ้งไว้ก่อน speed ที่ออกมาก็ read ก็จะอยู่ที่มาตรฐาน ห้าร้อย กว่าๆเมกะไบต์นะครับ ส่วน write ก็อยู่ที่มาตรฐานประมาณเกือบเกือบสามร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีละกัน อันนี้พูดตรงๆว่า USB สามจุดหนึ่ง ก็ใช้งานได้ความเร็วไม่แพ้กับ SATA เลยนะครับ เต็ม speed ของ controller มันอยู่ดีฮะอันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ total length สอง กิกนะครับ ความเร็วที่ได้ออกมาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็น benchmark เดียวกันละกัน แต่ว่าต่อจากนี้นะครับ ผมจะทำการ fill เจ้า Drive D หรือว่า SSD Apacer ของเราเนี่ยให้มันเต็มนะครับ แล้วเรามาดูกันอีกทีว่าประสิทธิภาพของมันจะแตกต่างกับตอนที่ไดรฟ์ว่างอย่างนี้หรือเปล่า เพราะหลายๆคนน่าจะพอมีไอเดียกันอยู่บ้างแล้วนะฮะว่า SSD เนี่ยประสิทธิภาพตอนว่างกับตอนเต็มมันจะไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลย สำหรับขณะที่เราจะทำการ fill เนี่ยเราย้ายเกมจาก Steam ไดหลักเราเลยนะฮะลงไปใน Drive D ซึ่งเป็น Apacer ตัวนี้นะครับ speed การโอนถ่ายของเขาก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย แล้วก็มีตกลงมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าๆบ้างนะครับ อันนี้เราเสียบอยู่กับ USB สามจุดหนึ่ง Gen สอง นะครับ ซึ่งก็ speed ตรงนี้น่าจะวิ่งเต็ม controller สองตัวหลักของ SSD เราแล้ว SSD ลูกหลักเขาจะเป็น Intel นะครับ Intel แบบธรรมดานะครับ ก็คือเป็น SATA แหละไม่ใช่ NVMe แต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น interface SATA เช่นเดียวกันนะครับ speed ที่ได้ก็ตามนี้เลย แล้วก็ขอแจ้งอีกทีว่าที่เห็น speed แบบนี้เพราะว่าตัว Intel ของเรานั้นถูก fill ไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวให้ดูนะฮะเห็นไหมครับ ตัว Intel นี่ เหลือแค่สามกิกเองนะครับ ก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพการ write ของเขานั้นช้านิดหนึ่ง เอามาให้ดูเฉยๆก็ ตรงนี้ก็เป็น scenario ในการใช้งานจริงนั่นแหละครับ จากที่เราได้ทำการ fill Drive D นี้นะครับ จนแดงปาดเลยนะครับ เหลือพื้นที่แค่ สามจุดห้าหนึ่ง จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิกะไบต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับ Drive D อันเดียวกัน Apacer ตัวนี้ว่ามันจะสามารถเขียนได้เร็วกว่าเดิม หรือว่าเร็วน้อยกว่าเดิมสักแค่ไหน เดี๋ยวดูกันดีกว่าครับ ผล test หลังจากที่เราได้ fill ข้อมูลเข้าไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ใกล้เคียงกันเลยนะครับ มองง่ายๆก็บวกลบกันได้เลยนะครับ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ น่าจะไขข้อสงสัยได้ละว่าต่อให้ SSD ตัวนี้มันเต็มนะครับ ประสิทธิภาพของมันก็ไม่ได้มีการร่อยหรอลงไปเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าหลังจากนี้ต่อไปเราจะ test ในมาตรฐานที่ SSD เต็มตลอดเวลาเลยดีกว่านะครับ แล้วเราไปรอดูผล test กันฮะสำหรับโปรแกรมอื่นๆ อันนี้นะครับจะเป็นจากโปรแกรม Crystal Disk Mark นะฮะ ก็จะได้ผล test ออกมาตามนี้เลยครับ มาดู เอช ดี June Pro กันบ้างนะครับ ว่าผล Benchmark จะออกมาเป็นยังไง อันนี้คือผล test จาก เอช ดี June Pro นะครับ อยู่ที่ระดับประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่านะฮะ นี่ก็คงจะเป็นเหตุผลที่ว่าตัว SSD เนี่ยมันมีการ fill ข้อมูลไปจนเต็มแล้วด้วยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวต่อมาเราไปลอง benchmark อื่นกันต่อฮะ ถัดมาจะเป็นผล test ของการทำ random access นะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ SSD เนี่ยมีเหนือกว่า hard disk นะครับผมเอ่อตามที่ดูก็ตามนี้เลยครับ access time ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วดีฮะ อันนี้ก็จะเป็นผล test อื่นๆของทาง เอช ดี June Pro นะครับ ก็ถือว่าทำประสิทธิภาพออกมาได้โอเคเลย แต่ก็อยู่ในมาตรฐานของ SSD ในระดับ SATA สาม นั่นเองฮะ Apacer เอ เอส เจ็ดสองศูนย์ นะครับ Dual Interface SSD ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เรา test ให้ดูไปแบบ USB สามจุดหนึ่ง นะครับ แต่ก็ต้องแจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะฮะว่าประสิทธิภาพของ SATA และ USB สามจุดหนึ่ง นั้นเท่ากันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น สามจุดหนึ่ง Gen ใหม่นะครับ ก็จะมี speed การเขียนที่ สิบ กิกะบิตต่อวินาทีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า SATA สาม นั้นก็จะเป็นที่ หก กิกะบิตนะครับก็พูดตรงๆว่า สามจุดหนึ่ง มันเร็วกว่า SATA แล้วนะครับ เราก็เลย test ให้ดูใน สามจุดหนึ่ง ไปนะครับ แต่ว่าก็ยังคงจะตันที่ controller ของเขานะครับ ความเร็วของเขาก็ตามมาตรฐานของ SSD SATA ทั่วไปนะ ก็คือพวกประมาณ ห้าร้อย กว่าเมกอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับค่า read แล้วก็ค่า write ที่ประมาณแตะๆสามร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ประสิทธิภาพเทียบเคียงกับ SSD ที่ใส่ทั่วๆไปตามพอร์ต SATA เลย แต่ว่าเรามีข้อดีตรงที่สามารถเอามาใช้กับ USB ที่เป็น external drive ได้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราคาของเขานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะไบต์ ตัวนี้ก็ลองดูตามความเหมาะสมการใช้งานและกันสมมุติถ้าคุณเป็นคนที่ ต้องการจะ เป็นไงดีเป็นช่างกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ไปถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่าย footage ถ่ายรูปภาพอะไรต่างๆ ที่มีไฟล์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ตอบสนองได้ดีกว่า thumb drive แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น thumb drive แรงยังไงก็เถอะ ก็ไม่มีทางเทียบเคียงกับ SSD ที่ใช้ NAND Flash จริงๆ ได้อยู่แล้วนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางบริษัท S-Tech นะฮะที่ได้ส่ง SSD รุ่นนี้มาให้ทดสอบ อิงและทีมงาน OverclockZone ที วี ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ